ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจัตุสัจจาสพังราสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโย พุทธาอัฏฐวิสตินายกาสัพเพปฏิ ทิตาไมหังมัทธเกเตมะมุนิสิสาราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโย ปิธิภาคสมิงโมคัลลาโนจาวามะเกทักขิเนสวะเนไนหังอาสุงอานันทราหุ โรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสโตปิธิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปังคะปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตาวาทโกโสไห ไมหังวาทะเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปารีนันทสีวลี เทราปัญจอิเม ชาตานะเรเต ติละกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีมิ สีติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคังมังเสสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตังกังทาชาคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุมาลิกังคันธโมรปริตันจาอาตานาติยะสุตังอากาเสชทานังอาสิเสสาปากรันสันติตาชินานา นาวาระสังวิตาสัตตปาการาลังกตาวาตาปิตาทัสัญชาตาภาหิรัชตุปัทวาเอเสสวินยายังตุอนันตชินาเชชาสาวะสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธาปัญชเรชินาปัญชรามาชัมหิวิมหารันตังมหิตะเล สัทธาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุขรโคชินานุภาเวนะชุติบัตทโวธัมมานุภาเวนะชุติ ชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธาภานุภาเว ภาวะปาริโต จารามิชินาปัญชเรติ